สวัสดีท่านที่รักและชื่นชอบกล้วยไม้ทุกท่านนะครับ วันนี้มาเปิดตลาดด้วยไม้บ่ายๆแก่ๆนิดนึงนะครับคุณผู้ชม วันนี้ได้ของมานิดหน่อยคุณผู้ชมของหายากซะเหลือเกินสั่งอะไรก็ไม่ได้สักอย่างเลยนะครับนะ อยากได้อันนั้นอันนี้มาขายก็ไม่ได้นะครับนะ รายการแรกเป็นคำกิ่วนะครับวิดีโอวันก่อนนะครับ ยังว่างเหลือ 3 มัดนะคุณผู้ชมกำลังออกดอกหมดเลย นี่นะครับ แทงตาดอกแล้ว เป็นขีดๆขึ้นมาแบบนี้แล้วนะครับเนาะอันนี้เป็นเอื้องคำกิ่วแม่ฮ่องสอนนะครับ รายการแรก ดอกกระจอกเป็นสีครีมอมชมพูนิดๆนะครับ ราคามัดละ 150 บาท รายการถัดไปอันนี้เป็นเอื้องเข็มแดงป่าแล้งคุณผู้ชมเลี้ยงใส่กระถางไม้สัก ดอกดกมาก ฟูมากนะครับ รอบกระถางเลยอนาคตดีแน่นอน เห็นแบบนี้ดอกบานนี่คือแดงเต็มกระถางเลยนะครับคุณผู้ชม สังเกตดูแต่ละต้นออก 2 ช่อ 3 ช่อทั้งนั้นเลยนะครับนะเอาไปแขวนดูแลต่อได้เลย กระถางนี้ก็อยู่ได้อีกนานเลยนะครับนะ3-4 ปีก็คืออยู่ได้เลย พวกนี้เลี้ยงง่ายนะครับ ทนแดดทนฝนทนร้อนไม่ค่อยเน่านะครับนะเป็นเอื้องเข็มแดงมี 2 กระถางนะครับคุณผู้ชมอันนี้ก็ดอกดกเหมือนกัน นะครับนี่ ออกต้นละ 2 ช่อ 3 ช่อเลยนะครับติดต่อเข้ามามี 2 กระถางกระถางแรกกระถาง 500นะครับกระถางที่ 2 350 บาทเท่านั้นคุณผู้ชมไซส์ใหญ่ๆแบบนี้ปลูกใส่กระถางไม้สักได้ด้วยนะครับรายการถัดไปวันนี้ได้มาต่อเดียวครับคุณผู้ชมอันนี้เป็นเอื้อง เก้ากิ่วแม่เสลียงนะครับเก้ากิ่วแม่เสลียงหรือตอตีเลตอตีเลเป็นภาษาพม่านะครับภาษาไทยเขาจะเรียกเก้ากิ่วแม่เสลียงดอกมันจะเป็นสีชมพูนะครับชมพูอ่อนๆหวานๆนะครับอันนี้เป็นไม้บ้านเรา นะครับนะเก็บไว้สะสมนะครับ อันนี้ก็ไม่ค่อยมีเหมือนกันนะ ปกติก็จะเป็นโนบิเล่ซะส่วนใหญ่นะครับเนาะฝั่งนี้ก็ค่อนข้างหายาก ปีหน้าออกดอกดกเลยคุณผู้ชมลำที่มีใบทั้งนั้นนะครับ ที่เขาจะออกดอกนะ เอาไปแขวนได้เลย เพราะว่าติดตอไม้มาแล้ว ไม่ต้องดูแลอะไรมากมาย รายการถัดไปเอื้องน้อยหรือมะลิ2ใบเป็นกล้วยไม้ดอกหอมว่าง1กระถางนะครับนะวิดีโอวันก่อน หน่อฟูเต็มกระถางเลยคุณผู้ชม 180 บาทเท่านั้นนะครับ มีกระถางเดียว ก็ ไม่ค่อยพบเจอนะคุณผู้ชม อันนี้ก็เลี้ยงมานานแล้วเหมือนกันกว่าจะสวย แล้วก็ฟูได้เต็มกระถาง รายการถัดไปอันนี้เป็นเอื้องช่อม่วงนะครับ ช่อม่วง มันคนละตัวกับ เข็มม่วงนะคุณผู้ชมคนละอย่างกันนะครับ อันนี้เป็นเอื้องช่อม่วงก็เป็นพันธุ์พืชหายากติดต่อไม้ เขาจะเป็น ระบบรากกึ่งอากาศกึ่งฝอยคุณผู้ชมมันก็จะรุงรังรุ่งริ่งแบบนี้นะรากนะเป็นปกตินะครับนะแล้วก็ กำลังออกดอกแล้วด้วยนะครับนะมีตอเล็กตอใหญ่คุณผู้ชมนี่ ตอนนึงก็มีหลายต้นนะครับนะออกดอก กำลังออกดอกแล้วด้วย เดี๋ยวผมจะขึ้นภาพประกอบเอื้องช่อม่วงให้ชมนะครับ เอื้องช่อม่วงชื่อสวยดีนะครับคุณผู้ชม แล้วก็มีไม้กอเป็นไม้กอก็ หลายต้นนะคุณผู้ชมนี่ เอาไปมัดติดกับต้นไม้ก็ได้นะครับ เอาไปใส่กระถางก็ได้นะครับนี่นะรากที่ รุงรังนี่ก็ไม่ต้องตัดออกคุณผู้ชม เพราะว่าเขาสามารถยังมีน้ำอยู่นะแล้วมันไม่ใช่แห้งนะคุณผู้ชม เพราะว่า สายพันธุ์เขาเป็นแบบนี้คุณผู้ชมนี่ออกดอกทั้งนั้นเลย2ช่อ3ช่อนะครับเนาะบางต้นออก 4-5 ช่อออกสุดก้านเลย ช่อม่วงสีออกจะม่วงๆเข้มๆหน่อยนะครับนะเดี๋ยวผมจะขึ้นภาพประกอบให้ชม มันเป็นรากอากาศนะครับคุณผู้ชมก็ดูแลค่อนข้างง่ายอยู่แหละเป็นไม้ชอบแดดรายการถัดไปคุณผู้ชมอันนี้เป็นแปรงสีฟันเผือกนะครับเผือกก็คือขาวแบบนี้เลยนะครับนะ แล้วก็แบบว่าแตกหน่อใหม่สมบูรณ์มากกระถางนี้มี5หน่อคุณผู้ชม แปรงสีฟันเลี้ยงแดดได้เลี้ยงอากาศร้อนได้นะครับเนาะเลี้ยงทนทานนะครับไม่ตายง่ายๆก่อนนี้ก็หน่อดกมากคุณผู้ชม4หน่อ5หน่อทั้งนั้นเลยนะครับนะ ลำอวบอ้วนแล้วก็มีช่อดอกติดมาด้วยนะครับแปรงสีฟันเผือกมีอยู่3กระถางนะครับนะนี่อันนี้หน่อใหญ่แล้ว หน่อค่อนข้างใหญ่แล้วนะครับนะ ดอกเป็นแบบนี้นะครับนะแปรงสีฟันเผือกก็น่าสะสมเหมือนกันคุณผู้ชมมีอยู่3กระถางติดต่อเข้ามานะครับราคา250 บาทนะครับกระถางละนะ แล้วก็อันนี้เป็นสิงโตรวงข้าวจากวิดีโอก่อนเอาไปเลยคุณผู้ชม50 บาทว่างอันเดียวนะครับนะแล้วก็มาฝั่งนี้เป็นช่อม่วงติดตอนะครับแล้วก็หลายต้นแล้วก็อันใหญ่หน่อยนะครับนะต้นดกมากคุณผู้ชมนี่ ขึ้นพรึบพรับเต็มตอไม้เลยนะครับนะ ฝั่งนี้ก็ต้นเยอะนะครับคุณผู้ชมสนใจก็ติดต่อเข้ามาเบอร์โทรสีแดงๆนี้นะครับจะแอดไลน์ก็แอดไลน์เบอร์โทรนี้ จะโทรสอบถามก็ เบอร์โทรนี้นะครับค่าจัดส่ง80 บาทนะคุณผู้ชมหลายท่าน บอกว่าทางร้านเก็บค่าส่ง50 บาทไม่เคยเก็บนะครับขายมาเป็น10 ปีแล้วก็ไม่เคยเก็บเลย50 บาทนะครับนะ คิด80 บาทตลอดจะสั่งกี่ต้นก็ได้นะครับจะสั่งกี่กระถางก็ได้เราคิดแค่80 บาทแต่ถ้าจ่ายเงินปลายทางขอบวกเป็น100นะครับนะ มาตอนสุดท้ายคุณผู้ชมวันนี้ งามมาก ก็ใหญ่มากแล้วก็แบบว่าต้นดกมากแต่ละต้นออกดอก2ช่อ3ช่อทั้งนั้นเลยอันนี้เป็นเอื้องช่อม่วงนะครับเป็นเอื้องช่อม่วง นี่ออกดอกตุ่มดอกทั้งนั้นเลยนะครับเอาไปแขวนดูแลต่อได้เลยเพราะว่าช่วงนี้กล้วยไม้กำลังออกดอกนะครับเป็นฤดูกาลของกล้วยไม้บานนะคุณผู้ชมกล้วยไม้ป่าจะบานช่วงนี้นะครับช่วงฤดูร้อนเนาะ ขอนี้ค่อนข้างงามนะครับคุณผู้ชมติดต่อเข้ามานะครับช้าอาจจะหมดได้ช่วงนี้อย่างที่บอกของหายากจริงๆอยากได้อะไรก็คือสั่งไปแล้ว ไม่ได้สักทีนะครับไม่ใช่ว่าไม่ได้นะคุณผู้ชมมันได้ช้านะครับนะ คือเขาไปหาเนี่ยมันก็ยากแล้วแหละกว่าจะเจอใช่ไหมครับ พวกนี้มันก็ ไม่ได้โตไวนะคุณผู้ชมไม่ได้โตไวเหมือนผักบุ้งผักคะน้านะครับ3เดือน6เดือนจะโตได้ขนาดนั้นเข็มแดงกอนี้สวยนะคุณผู้ชมดอกสีแดงเข้มไม่ใช่สีส้มนะครับเนาะมีอยู่2กระถางปกติมันจะเป็นสีแบบส้มๆคำกิ่วแม่ฮ่องสอนมีอยู่3มัดออกดอกหมดแล้วนะครับเนาะติดต่อเข้ามามัดละ150บาทเท่านั้นเดี๋ยวผมจะขออนุญาตเก็บกล้วยไม้ก่อนนะครับเพราะว่าตากแดดถ่ายวิดีโอตากแดดผมนี่ยืนตากแดดในเหงื่อแตกพลั่กเลยนะครับเนาะอากาศค่อนข้างร้อนจริงๆไงก็รักษาสุขภาพนะครับอยากได้อะไรก็ติดต่อเข้ามาเบอร์โทรอยู่ข้างบนนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามต้องขอโทษด้วยวันนี้พูดน้ำไหลไฟดับเพราะว่าแดดค่อนข้างร้อนเดี๋ยวผมจะเป็นลมมาซะก่อน <laughs> ไว้เจอกันวิดีโอหน้าอันนี้ก็งามจริงๆคุณผู้ชม ตอตีเลนะครับนะตอตีเลตอตีเลหรือเก้ากิ่วแม่เสลียงอันนี้ก็งามคุณผู้ชมงามจริงๆอันนี้เป็น ตอตีเลผสมกับเหลืองจันทร์นะครับอันนี้เป็นไม้ผสมแบบว่า พัฒนาสายพันธุ์มาแล้วดอกค่อนข้างงามคุณผู้ชมงามจริงๆ เสียดายเหมือนกันที่ขายไปนะครับนะ <laughs> อันนี้เจ้าของเขาโอนเงินจองมาแล้วนะครับ500บาทเดี๋ยว รู้สึกว่าวันที่25เขาน่าจะโอนมานะครับนะนี่สวยงามกอใหญ่นะครับคุณผู้ชม วิดีโอนี้ขอตัวลาไปก่อนมีความสุขกับการปลูกกล้วยไม้ทุกท่านไว้เจอกันวิดีโอหน้าสวัสดีครับสวัสดีครับ